สวัสดีค่ะ Lion M นะคะ นี่ไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วหรือว่า สามสิบ เซนนั่นเอง นิ่มและเบามาก ตัวนี้งานออกแบบดีไซน์เองนะจ๊ะ ให้มาภายในนะคะ สาม ช่องไปเลยใส่ของจุๆนะคะ นี่ช่องด้านในนะคะ นี่เป็นกระดุมล็อกนะคะ แล้วก็ด้านนอกเป็นแม่เหล็กล็อกให้อีก สาม ช่องใส่แบบนี้ได้เลยเนาะ อยากจะใส่เป็นพวก iPad ได้สมุดโน้ตอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกัน ล่มสั้นขวดน้ำได้หมดเลยนะ นี่แบบนี้เลยไซส์อยู่ที่ สิบสอง นิ้ว บอกเลยว่าวางแขนวางมือนี่กำลังพอดีเลยเนาะ นี่แบบนี้เลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สีขายดีที่สุดเลย ก็เป็นสีดำแล้วก็สีนูดแบบนี้เลย สวยสวยมาก adapt กับเสื้อผ้ากับจีนได้หมดเลยนะ รุ่นนี้นะคะ คอลเลกชันนี้ texture ของเขานะคะ ที่เด่นเป็นสง่าเลยก็คือสายโซ่เส้นใหญ่นะคะ แต่น้ำหนักเบานะคะ นี่แบบนี้เลย พันด้วยโซ่หนังแกะแบบนี้เลย สวยมากนี่ งานออกแบบดีไซน์เองเก๋ขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะ Lion M นะคะ นี่ตัวนี้เลย หนังแกะนิ่มแล้วเบามาก ตัวนี้เป็นแกะแบบ puffy นะคะ นี่แบบนี้เลย มันจะออกแนวแบบ <laughs> ได้อารมณ์แบบโซฟาเนาะ นี่ puffy สุดๆนะคะ นี่ นิ่มเบาสบายมือมาก พับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้ ลูกค้าที่แบบว่ามี plan ไปเที่ยวต่างประเทศอยากพกกระเป๋าหลายใบบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะ นี่ตัวนี้เลย สะพายขึ้นไหล่ได้ นี่น่ารักน่ารักนะคะ เบาด้วย เป็นทรง shopping bag ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ รุ่น Lion M สนใจนะ ตัวนี้ฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อย ส่งเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเช่นกัน นี้จะส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าส่ง Messenger ถึงมือภายในหนึ่งชั่วโมงได้เช่นกัน หน้าร้านอยู่ที่ดุสิต Marketplace ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สนใจก็สอบถามทักแชทน้องแอดมินได้เลยนะ ตัดมาสามสีนะ สีดำก็ได้กับพวกผ้าได้ทุกสีเลย สีดำ สีน้ำตาลทอง หรือว่าสีนูดนั่นเอง ขอบคุณค่ะ นี่ตัวนี้ลดเหลือเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะ ราคานี้บอกเลยว่าเป็นราคาส่งชัดๆเลย สนใจก็ทักแชทเลยค่ะ